แจม รชตะเดินทางไปมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆ ก่อนหน้านี้ทำเอาหนุ่มแจม รชตะอิ่มอกอิ่มใจสุดๆค่ะ เพราะว่าวันเกิดที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ทำโปรเจกต์คู่แจม Birthday Charity เป็นการเชิญชวนแฟนคลับ และทุกคนมาร่วมกันทำบุญบริจาคสมทบทุน เพื่อนำเงินไปมอบเป็นทุนการศึกษา และสร้างห้องสมุดให้กับเด็กๆ โรงเรียนบ้านนาคำน้อย โรงเรียนเก่าของหนุ่มแจม รชตะนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งแฟนคลับและเหล่าคนใจบุญต่างร่วมใจกันทำบุญเข้ามาเยอะมากๆ และเมื่อวานนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หนุ่มแจมได้เดินทางไปโรงเรียนบ้านนาคำน้อย เพื่อนำเงินไปมอบให้กับเด็กๆ โดยจำนวนเงินทั้งหมดเป็นเงิน 719,935 บาท ซึ่งบรรยากาศค่ะเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทั้งครูนักเรียนและผู้ปกครองต้อนรับหนุ่มแจมเป็นอย่างดี แถมยังมีการแสดงจากน้องๆอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูบรรยากาศและฟังความรู้สึกของหนุ่มแจมกันเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เหลือยอดอยู่ที่ 914,935 บาท ตบมือตบมือแล้วตบมือแล้ว
น้องดีใจมาก
นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง 914,935 บาทนะครับ ก็ทุน ยอดบริจาคนี้นะครับจะแยกเป็น2ส่วนเนาะ ส่วนแรกผมจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับคนละ1ทุน นะครับรวมทั้งสิ้นนะครับ 195,000 บาท นะครับ แล้วก็ยอดส่วนที่2นะครับจะนำไปสร้างห้องสมุดให้กับน้องๆเนาะแล้วก็มีแบบ เป็นเขาเรียกว่าสื่อการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในห้องสมุดตรงนั้นนะครับให้ทางโรงเรียนพร้อมนะครับยอดตรงนี้นะครับจะเหลือหลังจากที่หักเรื่องทุนการศึกษาของน้องไปแล้ว 195,000 บาทนะครับก็เหลือ 719,935 บาท อันนี้ปอไหน ป.1 ค่ะ
อยากให้เห็นน้องๆด้วยอ่ะ เสียงดังมาก น้องๆกับอาจารย์นะคะ
ปรบมือด้วย Happy birthday to
ยกเค้กมาให้พี่แจมค่ะ Happy Birthday
you. Happy birthday, Happy birthday
Day to you เอ๊ะตบมือหน่อย
อิ่มอกอิ่มใจทั้งคนให้และคนได้รับกันเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าหนุ่มแจมเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่น่าชื่นชมจริงๆเลยนะคะ